สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาเปิดกล่องสุ่มกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเปิดตัว คอลเลกชันใหม่ของน้อง dimoo ค่ะ dimoo Dating นะคะ เราชอบคอนี้มาก เราดูมาหลายคอ และเรารู้สึกว่าคอเนี้ยน้องน่ารักสุดก็เลย F ยกบล็อกมาเลยนะคะ เรามาเปิดกันเลย เราจะค่อยๆเปิด แต่ว่าคอนี้คิดว่าจะเก็บ เรารู้สึกว่าไหนที่เราแบบซื้อยกบล็อกอะเราก็อยากจะเก็บกล่องมันไว้ เพราะว่าของมันน่ารักมากเลยของ Pop Mart ตอนนี้เราก็ได้มาในราคาช็อปเช่นเดียวกันนะคะ
ต้องค่อยๆเปิดเพราะว่าเปิดแบบเปิดไม่ดีน้องก็จะขาด นี่ค่ะจะมีทั้งหมด 12 บล็อกแบบนี้เลยนะคะ เรามาดูว่าเราจะเปิดกล่องไหนก่อนได้ดีหนึ่งสองสามเป็นกล่องนี้แล้วกันนะคะนี่เราจะได้ตัวไหนนะคะแต่มันโผล่มาแล้ว นี่นี่ค่ะ ตาดาได้เป็นตัวนี้ค่ะ นี่คู่กันแบบนี้ค่ะ เราจะได้กล่องไหนหนึ่งสองสาม ตาดาได้เป็นน้องตัวนี้ค่ะ Romance Balloon หนึ่งสองสาม เป็นตัวนี้ ก็มาตั้งไว้ เป็นแบบนี้นะคะ เราจะไม่เช็คกันนะคะ เราจะเปิดเลยทีละตัวทีละตัววันนี้ก็เป็นตัวที่ 5 แล้วนะคะน้องdimooตัวที่ 5แบบนี้นะคะ น้องน่ารัก นี่ค่ะต้องมีรถไอศครีมด้วย
พร้อมกันนะคะ เรามาลุ้นว่าเราจะได้ตัว Secret หรือเปล่านะคะ น้องก้อนเมฆ แล้วก็มี นาฬิกาทราย อุ๊ย มีดอกไม้ด้วย มีนาฬิกาทราย แล้วก็มีดอกไม้ นะคะ เป็นแบบนี้ ดอกไม้ตกน้องก็จะแบบหน้าตาแบบ ตกตก แล้วก็มี แบบนี้คู่กัน แบบนี้นะคะ จะมี feel เป็นพายเรือนิดนึง เหมือน feel เวลาเราไปเดทนะคะ เราก็จะแบบ มีแบบไปถือลูกโป่งลูกโป่งแล้วก็นั่งพายลงพายเรือนะคะ คิดว่าน่าจะต้องเอายางออก แบบนี้ ก็มองไม่เห็นเนาะ นี่ มันจะเป็นแบบนี้ นี่ และน้องตัวนี้นะคะ โอ้ ท่านาง และเป็นตัวนี้นะคะ อุ้ยนี่ได้ตัวที่เราอยากได้เป็นรูปกาแบบนี้เลยนะคะ มันเรืองแสงด้วย แบบนี้เลยค่ะ รูปกา แบบนี้ กาเรืองแสงด้วยน่ารักมาก กล่องสุดท้ายแล้วนะคะ มาดูกันว่าเราจะได้เป็นตัวไหนนะคะ ได้เป็นตัวนี้เลย น่ารักมาก เป็นกล้องถ่ายรูป เป็นตัวที่เราอยากได้นะคะ เราได้ครบทั้ง 12 ตัวนะคะ